สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับ สวนของเฮาอีกแล้วเนาะค่ะสวนของยิตา ปลูกไว้ อันนี้ต้นบักอินทผลัมเนาะจ้าได้3 ปีแล้ว อันนี้ก็ต้นบักซีดาฝรั่งกิมจู ก็มี ลำไยเนาะจ้าไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นหญ้าเนาะจ้า หญ้าหวานปลูกไว้ให้แพะ แพะกับงัว อันนี้เป็นคอกแพะเนาะจ้ะ ก็จะเป็นลำไยแนวยาวไปผลนะจ๊ะ บางต้นก็ออกหน่วยแล้วนะจ๊ะบางต้นก็ออกน้อย กำลังพึ่งเริ่มออกนะจ๊ะ เป็นสวนหญ้ายาวไปจนหอด ต้นยูคาผลนะจ๊ะ บางต้นก็ออกน้อยแต่ต้นนี้ออกหลายแห้งนะจ๊ะลำไย ดกแห้ง นะจ๊ะ ออกดกออกทั่วต้นเลยนะจ๊ะ ว่าท่านได้พ่อกินเนาะค่ะยังหน่อยอยู่ นี่จ้ะ ยังหน่อยอยู่เนาะจ้ะ ซ้ำนิ้วโป้ หน่วยซ้ำนิ้วโป้มือ ยังว่าพอกินนะคะอุ้ยพวกนี้สงสัยสิ โลหนึ่งพอดี เนาะจ้ะ ทั้งไตกับแม่นเมื่อได้ค่ะหมายว่าเพิ่น นักพวงนักหน่วย นะจ๊ะ พุ่นกับแม่นนะคะ ข้างในพี่ ดกอากลากอยู่เนาะจ้ะบักลำไย ปีนี้ได้กินแล้ว เทิงกะ ดกนะจ๊ะ เป็นสวนของเฮาข้างในกะ มี ต้นบักม่วง บ่ได้ย่างเข้าไปเนาะค่ะหญ้ามันสูง มันสิบาดขา บักลำไยบักม่วงแล้วก็ กล้วยเนาะค่ะ ทางนี้ก็มีบักม่วง ม่วงนี่สิเป็นบักม่วง บักม่วงอันอิหยังก็แก้วขมิ้นเนาะจ้ะ อันนี้บ่แม่นต้นลำไยเด้อจ้ะเป็น หน่วยบักมีนพะนะเขาว่าเขาเอิ้น หน่วยเพิ่นสิใหญ่ ใหญ่กว่าหน่วยบักลำไยเนาะจ้ะ นี่ อันนี้ใหญ่ ใหญ่กว่านิ้วโป้มือแล้ว แต่ว่ายังกินบ่ได้เนาะค่ะ เนื้อยังบ่ทันได้เต็ม ปีนี้เพิ่งออกปีแรกคือกันจ้ะ บ่ทันได้ดก คือกันกับบักลำไยแหละแต่ว่ามันหน่วยใหญ่กว่า แต่ใบเพิ่นสิใบน้อยๆ บักลำไยสิใบใหญ่ เนาะ ข้างในสวน ก็สิยาวลงไปจั่งซี้แหละจ้ะก็เป็น ต้นบักม่วงต้น กล้วยต้นลำไยสลับกันไปเนาะจ้ะ กล้วยกำลังออก เครือ ทางนี้ก็เป็น บักเขียบเนาะจ้ะอันนี้เป็นบักเขียบข้าวก่ำเนาะจ้ะ บ่ฮู้ภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยัง บ่แม่นบักเขียบเน่าเด้อนี่มันเป็นบักเขียบ เขียบข้าวก่ำ อีตาพาเอิ้นว่าบักเขียบข้าวก่ำ อันนี้จั่งเอิ้นบักเขียบอันนี้ บักเขียบ ธรรมดาเฮาเนาะ ก็สิเป็นสวน สวนของเฮา แนมไปเห็นต้นบักลำไยดกกะสะ นี่คอกแพะเนาะ แพะน้อย อยากออกมากระโดดเล่น นี่จ้ะตอนนี้ก็มีแพะ12ตัวเนาะจ้ะ กำลังเริ่มคลอดออกมาเรื่อยๆ เพชรกำลังกินอาหาร นี่ก็คอกงัวแล้วจ้ะ ยายกำลังเอา หญ้าซับเนาะจ้ะซับเพราะว่ามันต้นมันยาว มันเริ่มจะแก่แล้ว งัวมันหยำบ่ได้ต้องซับให้มัน อันนี้ตัวนี้ซื้ออีจำปา หมองกลางซื้อชมพู่แล้วแม่มันซื้ออีนวล จำปา คอกนี้กะ ตัวนี้ขอดไม้เนาะค่ะ ทั้งพูน ทั้งพูน นี่อีหนูหน้าเนาะ หนูซิง ทั้งแท้แซ่บบ่ ตัวผู้เนาะจ้ะนี่ อันนี้ก็ตัวผู้คือกัน อันนี้เพิ่งคลอด ยังบ่ได้เดือนหนึ่งเลยเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่น หัวหยองเนาะบักหยอง <laughs> อะหยองน้อย คอกก็กว้างเนาะจ้ะกางมุงให้ทั้งเบิดเลย เบิดทั้งเบิด สุดโต เบิดคอก อันนี้เป็น อีไล่เนาะ ตัวนี้ซื้อมาใหม่ ก็เลยแยกคอกหมู่ เอ้ย แพ้น้อย ขี้ดื้อขี้ดื้อ เพิ่นนะเพิ่นนะ คำแพง คำแพง ทองก่อนแล้วก็ทองแดงนะจ๊ะ นี่คำแพงอยู่ข้างโอ่งนี่ คำแพง นั่นนะ นั่นนะ ขอกเพิ่นเนาะ จ้ะก็ซ้ำนี่แหละเนาะสวนเฮาฟาร์มเฮา นี่ก็จะเป็นบ้าน จ้ะ